สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่อง washi_ann ค่ะ ก็จะมาอ่านหนังสือเสียงกันต่อนะคะ ในเรื่องของการจัดการดินนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ บ่อน้ำตื้นบนที่ดอนสร้างรายได้ ป้องกันการแพร่กระจายดินเค็ม การตัดไม้ทำลายป่าบนพื้นที่ดอนเป็นสาเหตุหนึ่งของการแพร่กระจายดินเค็ม ดังนั้นในการป้องกันการแพร่กระจายดินเค็มสามารถทำได้โดยการปลูกไม้โตเร็วบนพื้นที่ดอนนะคะ เพื่อไปช่วยลดระดับน้ำใต้ดินที่จะก่อให้เกิดปัญหาดินเค็มในพื้นที่ลุ่ม แต่เป็นวิธีที่ต้องใช้เวลานานกว่าจะเห็นหรือกว่าเกษตรกรจะได้รับผลตอบแทนจากการปลูกต้นไม้ กรมพัฒนาที่ดินนะคะ จึงได้ทำโครงการจัดระบบการใช้น้ำบนพื้นที่รับน้ำเพื่อลดระดับน้ำใต้ดิน โดยการพัฒนาบ่อน้ำตื้นที่มีความลึกประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ เมตรนะคะ จากผิวดิน บนพื้นที่รับน้ำตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่จังหวัดนครราชสีมา และต่อยอดขยายผลที่จังหวัดขอนแก่น วิธีการนี้ช่วยลดระดับน้ำใต้ดินในบริเวณพื้นที่ดินเค็มได้รวดเร็วกว่าการปลูกไม้โตเร็ว และช่วยป้องกันการแพร่ระบาด ขออภัยค่ะ การแพร่กระจายดินเค็มนะคะ เกษตรกรสามารถนำน้ำใต้ดินมาใช้เพื่อการเกษตรกรรม มีทางเลือกในการเพาะปลูกได้มากชนิดขึ้นในช่วงแล้ง เช่น การปลูกดาวเรือง ข้าวโพดหวาน พริก ผักต่างๆ และไม้ผลค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัวอย่างเกษตรกรที่ใช้น้ำและประสบความสำเร็จนะคะ นายสวิทย์ โนมขุนทศนะคะ อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสองสี่ทับหนึ่ง หมู่หนึ่ง บ้านหนองสวง ตำบลหนองสวง อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาบ่อน้ำตื้นเมื่อปี พศสองห้าห้าสอง การจัดการนะคะ ปลูกพืชหลักที่ใช้น้ำน้อย เช่น มันสำปะหลังและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปลูกผักหลังทำนาคือคะน้า ถั่วฝักยาวกวางตุ้ง หอมแบ่ง และผักชี วางแผนปลูกผักที่มีราคาสูงให้ตรงกับเทศกาลที่สำคัญในแต่ละปี วิธีการให้น้ำโดยติดตั้งสปริงเกอร์และใช้สายยางรดจากน้ำจากบ่อน้ำตื้นนะคะ สายยางรดน้ำจากบ่อน้ำตื้น ผลลัพธ์ที่ได้ลดปัญหาการขาดแคลนน้ำในการทำการเกษตรนอกฤดู สร้างรายได้เลี้ยงชีพนะคะ เป็นอาชีพเสริมเกษตรกรสามารถวางแผนการใช้น้ำในการปลูกพืช และป้องกันการย้ายแรงงานสู่เมืองค่ะ นางโสภาเทียบฤทธิ์ ประธานกลุ่มผลิตผักปลอดสารพิษบ้านเก่าน้อย อยู่ที่บ้านเก่าน้อย ตำบลเปือยใหญ่ อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่น ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาบ่อน้ำตื้นเมื่อปี พศสองห้าห้าห้า นะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ และมีสมาชิกภายในกลุ่มจำนวน สิบ ราย เป้าหมายกลุ่มนะคะ สมาชิกต้องการรายได้เสริมหลังจากทำนา แลกเปลี่ยนความรู้ การจัดการน้ำเพื่อผลิตผักปลอดสารพิษ สร้างความเข้มแข็งภายในชุมชนเพื่อลดการย้ายแรงงานสู่เมือง การจัดการ ปลูกผักปลอดสารพิษคือโหระพา สะระแหน่ ถั่วฝักยาว พริก มะเขือพวง เป็นต้น สมาชิกกำหนดช่วงเวลาการปลูกผักให้ตรงกับความต้องการของตลาดนะคะ วิธีการให้น้ำโดยติดตั้งสปริงเกอร์และใช้สายยางรถจากน้ำจากบ่อน้ำตื้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ การรวมกลุ่มทำให้มีอำนาจต่อรองเรื่องราคาผลผลิต ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง และสร้างรายได้เลี้ยงชีพเกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ กลุ่มวิจัยนะคะ และพัฒนาการจัดการที่ดิน ขอไปค่ะ กลุ่มวิจัยและพัฒนาการจัดการดินเค็ม กองวิจัยและพัฒนาการจัดการที่ดินค่ะ ค่ะ เรื่องถัดไปนะคะ แนวทางปรับปรุงดินเปรี้ยวจัด เพื่อเลี้ยงสัตว์น้ำค่ะ การทำบ่อเลี้ยงปลาและกุ้งในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัด ไม่ว่าจะเป็นบริเวณป่าชายเลนบนพื้นที่น้ำกร่อย หรือบางบริเวณที่เป็นน้ำจืด เกษตรกรมักจะพบปัญหาเรื่องความเป็นกรดจัดของดินและน้ำ เนื่องจากขุดดินเตรียมบ่อเลี้ยงสัตว์ ทำให้แร่ไพไรต์ที่ขอบบ่อสัมผัสกับอากาศ และกลายเป็นกรดอย่างรุนแรง ซึ่งกรดที่เกิดขึ้นได้แก่กรดกำมะถัน กรดนี้จะสะสมอยู่บริเวณขอบบ่อ เมื่อฝนตกก็จะชะล้างกรดลงบ่อ ทำให้น้ำในบ่อมีสภาพเป็นกรดจัด ทำให้สัตว์น้ำตายนะคะ การแก้ไขปรับปรุงพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดในการเลี้ยงสัตว์น้ำสามารถทำได้โดยการใช้ปูนและการล้างดินค่ะ ผลของดินเปรี้ยวจัดที่มีต่อการเลี้ยงสัตว์น้ำ ในสภาพที่มีการเลี้ยงสัตว์น้ำ ดินเปรี้ยวจัดเป็นอุปสรรคนะคะ ต่อการเลี้ยงปลาและกุ้ง เพราะทำให้น้ำที่ใช้เลี้ยงสัตว์น้ำมีความเป็นกรดสูง จากการศึกษาพบว่าค่า พี เอช นะคะ มีผลต่อปลาดังนี้ค่ะ พี เอช สี่จุดศูนย์ หรือต่ำกว่า ผลต่อปลาคือเป็นจุดอันตราย สามารถทำให้ปลาและกุ้งตาย พี เอช สี่ถึงหก ปลาบางชนิดอาจไม่ตาย แต่การเจริญเติบโตช้า การสืบพันธุ์ชะงัก พี เอช หกจุดห้าถึงแปด เป็นระดับที่เหมาะสมต่อการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ พี เอช เก้าถึงสิบเอ็ด ไม่เหมาะแก่การดำรงชีวิตของสัตว์น้ำ หากสัตว์น้ำต้องอาศัยอยู่ในระยะเวลานาน จะทำให้การเจริญเติบโตช้าและผลผลิตตกต่ำค่ะ พี เอช สิบเอ็ด เป็นพิษต่อปลาและสัตว์น้ำทั้งหลายหรือมากกว่าค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นภาพของจุดสาธิตการประมงในบ่อน้ำเปรี้ยว ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองจังหวัดนราธิวาสนะคะ เป็นการปรับปรุงพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดเพื่อเลี้ยงสัตว์น้ำ ทำได้โดยการใช้ปูนและล้างดินค่ะ การแก้ไขปัญหาความเป็นกรดของดินและน้ำในบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำ หนึ่ง ไถพื้นที่ก้นบ่อและตากบ่อทิ้งไว้ในกรณีที่บ่อเก่า ควรตากทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ วันนะคะ เพื่อให้แสงแดดช่วยฆ่าเชื้อโรคและศัตรูสัตว์น้ำบางชนิดที่สะสมอยู่ในบ่อ ส่วนบ่อขุดใหม่อาจไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคสัตว์น้ำมากนัก สามารถตากดินทิ้งไว้ สองถึงสาม วันได้ค่ะ ค่ะ ข้อสองนะคะ สูบน้ำทะเลน้ำกร่อยหรือน้ำจืด ขึ้นอยู่กับชนิดสัตว์น้ำที่เลี้ยง เข้าสู่บ่อที่ได้ทำการตากดินไว้ จากนั้นวัด พี เอช น้ำเป็นระยะ เมื่อมี พี เอช ต่ำกว่า สี่จุดศูนย์ จึงระบายน้ำออกไปยังจุดรองรับน้ำที่เหมาะสม จากนั้นก็สูบน้ำเข้า แล้วติดตามค่า พี เอช เหมือนเดิม ทำการระบายน้ำเข้าออกจนกระทั่ง พี เอช ของน้ำคงที่ โดยทั่วไปแล้วจะทำการล้างดินไม่น้อยกว่า สาม ครั้งค่ะ สาม ใส่ปูนขาวปูนมานหรือหินปูนฝุ่นบริเวณดินรอบขอบบ่อ อัตรา ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง กิโลกรัมต่อตารางเมตร เนื่องจากปูนเหล่านั้นจะช่วยปรับสภาพความเป็นกรดของดินรวมไปถึงฆ่าเชื้อโรคและศัตรูสัตว์น้ำบางชนิดในดินค่ะ สี่ ใส่ปูนขาวปูนมานหรือหินปูนฝุ่นบริเวณก้นบ่อให้ทั่วอัตรา หนึ่งถึงสอง ตันต่อไร่ จากนั้นก็สูบน้ำเข้าบ่อและปรับค่า พี เอช ของน้ำให้มีค่าประมาณ เจ็ดจุดห้า ถึง แปด โดยใช้ปูนแล้วจึงเลี้ยงสัตว์น้ำได้ค่ะ ห้า หลังการจับสัตว์น้ำในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวไม่ควรตากบ่อทิ้งไว้ เมื่อทำความสะอาดบ่อเสร็จควรทำการสูบน้ำเข้าบ่อโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ก้นบ่อเปลี่ยนสภาพเป็นกรดนั่นเองค่ะ ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กองวิจัยและพัฒนาการจัดการที่ดิน กรมพัฒนาที่ดินนะคะ ค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ การปลูกข้าวโพดหวานในดินเปรี้ยวจัด ข้าวโพดหวานจัดเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญที่ทำรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกในระยะสั้นได้เป็นอย่างดี ถึงแม้การปลูกข้าวโพดหวานสามารถจะดำเนินการได้ตลอดทั้งปี ถ้ามีแหล่งน้ำเพียงพอ แต่ผลผลิตและคุณภาพของข้าวโพดหวานอาจจะแตกต่างไปตามฤดูกาลและคุณภาพของดินในปัจจุบัน ความต้องการข้าวโพดหวานของตลาดเพิ่มมากขึ้น ทำให้มีการขยายตัวของพื้นที่ข้าวโพดหวานไปในพื้นที่ที่ดินเปรี้ยวจัดมากขึ้น ซึ่งการปลูกข้าวโพดหวานในดินเปรี้ยวจัดสามารถทำได้หากมีการจัดการดินที่เหมาะสม เช่น ใช้น้ำชะล้างกรดควบคู่ไปกับการใช้วัสดุปูนและปรับสภาพน้ำที่เป็นกรดด้วยวัสดุปูนทางการเกษตร เช่น ปูนมาร์ล หินปูนบด หรือหินฝุ่น เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ดิน ใส่ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยหมัก และปุ๋ยคอก เป็นต้นค่ะ การเตรียมดิน ควรมีการเตรียมดินอย่างดีเพื่อช่วยกำจัดวัชพืช ย่อยเศษซากพืช และทำลายโรคแมลงบางชนิดที่เป็นศัตรูข้าวโพดโดยทั่วไป การเตรียมดินควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ ไถดะด้วยผานสาม ลึก ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร และตากดิน เจ็ดถึงสิบ วัน จากนั้นไถพรวนด้วยผานเจ็ด หนึ่งครั้ง พร้อมปรับระดับดินให้สม่ำเสมอ เก็บเศษวัชพืชออกจากแปลงและทิ้งดินไว้ประมาณ สิบสี่ วัน ก่อนปลูกข้าวโพดค่ะ ก่อนการไถพรวนเก็บตัวอย่างดิน เพื่อวิเคราะห์ถ้าพบว่าดินมีความเป็นกรด ควรปรับค่าความเป็นกรดของดิน ด้วยวัสดุปูน เช่น ปูนมาร์ล ปูนขาว เป็นต้น อัตราปูนที่แนะนำดังนี้นะคะ พี เอช สี่จุดห้า ถึง ห้า ใช้ปูนประมาณ ศูนย์จุดห้า ตันต่อไร่ พี เอช ศูนย์ถึงสี่จุดห้า ใช้ปูนประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง ตันต่อไร่ พี เอช น้อยกว่า สี่ ใช้ปูนประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง สองจุดศูนย์ ตันต่อไร่ค่ะ ถ้าดินมีอินทรีย์วัตถุต่ำน้อยกว่า หนึ่งจุดห้า ให้ใส่ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยอัตรา ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลกรัมต่อไร่ แล้วไถพรวนกลบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพการปลูกข้าวโพดหวานในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดนะคะ มีการไถเตรียมดินและการใส่ปุ๋ยปรับปรุงดิน เพื่อปลูกข้าวโพดหวานในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดค่ะ ค่ะ การปลูกนะคะ ควรปลูกในขณะที่ดินมีความชื้นไม่แฉะเกินไป การปลูกแนะนำให้ใช้ระยะ เจ็ดสิบห้าคูณยี่สิบห้า เซนติเมตร หยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวโพด หลุมละ หนึ่งถึงสอง เมล็ด และกลบดิน เมื่อข้าวโพดอายุ สิบถึงสิบสี่ วัน ถอนแยกให้เหลือ หนึ่ง ต้นต่อหลุมค่ะ การให้น้ำ เมื่อหยอดเมล็ดและกลบดินเสร็จควรให้น้ำทันทีในระยะแรก หากเป็นดินร่วนหรือดินร่วนเหนียวควรให้น้ำข้าวโพดหวานอย่างน้อย สอง วันต่อครั้ง และเมื่อข้าวโพดตั้งต้นได้อาจให้เพียง สามถึงหก วันต่อครั้งค่ะ ก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันควรหยุดให้น้ำ เพื่อให้ข้าวโพดหวานสะสมแป้งและน้ำตาลในเมล็ดให้มากที่สุดก่อนการเก็บฝักค่ะ การใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ครั้งที่หนึ่ง หลังปลูก สิบสี่ วัน สำหรับดินร่วนปนทรายใช้สูตรปุ๋ย สิบห้า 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 อัตรา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ สำหรับดินเหนียวใช้ปุ๋ยสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ อัตรา ห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่นะคะ ใส่ครั้งที่สองนะคะ หลังปลูก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันใช้ปุ๋ยสูตร ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ อัตรา ห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ หรือปุ๋ยยูเรียสูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ อัตรา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ใส่ปุ๋ยครั้งที่สาม เมื่อต้นข้าวโพดอายุ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันนะคะ สูตรและอัตราเดียวกันกับครั้งที่สองค่ะ การเก็บเกี่ยวผลผลิต นับอายุหลังจากวันหยอดเมล็ด เช่น พันธุ์เบาอายุ ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า วัน พันธุ์ปานกลางอายุ เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า วัน และพันธุ์หนักตั้งแต่ เก้าสิบ วันขึ้นไป หรือเมล็ดส่วนปลายของฝักเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะ โดยทำการปลีดฝักสดออกจากต้นไม่ต้องปอกเปลือก และเก็บรักษาข้าวโพดหวานในอุณหภูมิห้อง ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจนะคะ หากเกษตรกรมีการใช้วัสดุปูนปรับความเป็นกรดของดินให้อยู่ในช่วงที่เหมาะสมกับการปลูกข้าวโพดหวาน พี เอช ห้าจุดห้าถึงหกจุดห้า และมีการดูแลรักษาข้าวโพดอย่างเหมาะสมนะคะ จะทำให้ผลผลิตข้าวโพดหวานเพิ่มสูงมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความเป็นกรดรุนแรงปานกลาง พี เอช สี่จุดศูนย์ถึงสี่จุดห้า ถึงรุนแรงมากนะคะ โดย พี เอช น้อยกว่าศูนย์ ขออภัยค่ะ น้อยกว่าสี่ จากการศึกษาที่ผ่านมาพบว่าผลผลิตข้าวโพดหวานเพิ่มสูงขึ้นมากกว่า สามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดที่ปลูกข้าวโพดไม่ใช้วัสดุปรับดิน นอกจากนั้นยังช่วยลดอัตราการใช้ปุ๋ยเคมี ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้ต้นทุนการผลิตลดลงนะคะ เกษตรกรมีผลตอบแทนทางเศรษฐกิจและรายได้เข้าครัวเรือนเพิ่มขึ้น และคุ้มทุนมากกว่าการไม่ใช้วัสดุปูนเพื่อปรับปรุงความเป็นกรดของดินค่ะ ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กองวิจัยและพัฒนาการจัดการที่ดินกรมพัฒนาที่ดินนะคะ ค่ะ เรื่องถัดไปนะคะ ทำไมต้องปรับปรุงบำรุงดิน ถึงแม้ว่าดินในพื้นที่ของเราจะมีความอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าเราปลูกพืชติดต่อกันเป็นเวลานาน โดยไม่ไม่มีการปรับปรุงบำรุงดิน ก็จะทำให้ดินมีธาตุอาหารลดลง ขาดความอุดมสมบูรณ์ จนดินเกิดการเสื่อมโทรม ผลผลิตพืชที่ได้จะลดลงเรื่อยๆค่ะ ดินดี ดินที่มีความเหมาะสมต่อการปลูกพืช มีปริมาณน้ำและธาตุอาหารที่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตและให้ผลผลิต สามารถปลูกพืชได้โดยใช้วิธีการจัดการตามปกติที่ไม่ยุ่งยากนะคะ ดินดีมีลักษณะอย่างไรนะคะ เนื้อดินร่วนซุย หน้าดินมีสีคล้ำหนา มีอินทรีย์วัตถุมาก มีค่าความเป็นกรดเป็นด่าง ใกล้เป็นกลาง พี เอช ห้าจุดห้า ถึง เจ็ดจุดศูนย์ มีธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อพืช ไม่มีสารที่เป็นพิษต่อพืช ไม่มีชั้นดานหรือชั้นหินที่ขัดขวางการเจริญเติบโตของรากพืชนะคะ ส่วนดินเลวนะคะ เนื้อดินแน่นแข็งทึบ ดินแห้งไม่เก็บน้ำ ดินมีสีจาง เพราะมีอินทรีย์วัตถุน้อย ดินเป็นกรดหรือด่างมากเกินไป ไม่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืช ธาตุอาหารถูกตรึง พืชนำไปใช้ไม่ได้ มีชั้นหินขัดขวางการเจริญเติบโตของรากพืชค่ะ ประโยชน์ของอินทรีย์วัตถุในดินนะคะ อินทรีย์วัตถุสิ่งที่ได้จากการย่อยสลายของซากพืชและซากสัตว์ อินทรีย์วัตถุเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในดิน มีผลต่อสมบัติของดิน ซึ่งส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ด้านกายภาพนะคะ ช่วยให้ดินจับตัวกันเป็นก้อน ทำให้ดินมีโครงสร้างที่ดี ดินร่วน อากาศถ่ายเทได้สะดวก และระบายน้ำได้ดี ช่วยให้ดินอุ้มน้ำได้ดีขึ้น ดินมีอินทรีย์วัตถุสูง ก็จะมีความชื้นอยู่ในดินได้นาน พืชก็จะสามารถนำไปใช้ในการเจริญเติบโตค่ะ ด้านเคมีนะคะ เป็นธาตุอาหารพืช ซึ่งจะค่อยๆปลดปล่อยให้กับพืช ทำให้พืชใช้ธาตุอาหารได้ในระยะยาว ช่วยในการดูดซับธาตุอาหารพืชได้มากขึ้น ไม่ถูกชะล้าง ลดการสูญเสียธาตุอาหาร ช่วยเพิ่มความต้านทานการเปลี่ยนแปลง พี เอช ของดิน ทำให้พืชนำธาตุอาหารไปใช้ได้ค่ะ ด้านชีวภาพนะคะ เป็นแหล่งธาตุอาหารให้แก่จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในดิน ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อการหมุนเวียนธาตุอาหาร ยับยั้งการเจริญของเชื้อโรคพืชค่ะ ดินดีหรือดินไม่ดีต้องคำนึงถึงชนิดของพืชที่จะปลูกในพื้นที่นั้นด้วย เพราะพืชแต่ละชนิดมีความต้องการดินหรือสภาพแวดล้อมในการเจริญเติบโตที่แตกต่างกัน ข้าวเป็นพืชที่ชอบน้ำ ดังนั้นดินดีที่เหมาะสมกับการปลูกข้าวจึงควรเป็นดินเหนียวในที่ลุ่มขังน้ำไว้ในนาข้าวได้ พืชไร่ไม้ผลหรือไม้ผลนะคะ ควรปลูกในดินที่มีหน้าดินหนา เนื้อดินร่วนระบายน้ำได้ดีค่ะ ดินไม่ดีเป็นดินที่มีความเหมาะสมน้อยในการเพาะปลูก เมื่อเราปลูกพืชในดินไม่ดี จะทำให้พืชไม่สามารถเจริญเติบโตให้ผลผลิตน้อย หรือไม่ให้ผลผลิตเลย ดังนั้นจึงต้องทำการปรับปรุงบำรุงดินให้เหมาะสมกับการปลูกพืชที่เราต้องการค่ะ แนวทางการปรับปรุงบำรุงดิน เพื่อเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินนะคะ หนึ่ง การใช้ปุ๋ยคอก มูลสัตว์ต่างๆ เช่น โค สุกร เป็ด ไก่ สอง การใช้ปุ๋ยหมัก ได้จากการนำเอาเศษซากพืช เช่น ฟางข้าว ซังข้าวโพด มาหมักจนย่อยสลาย แล้วนำไปใส่ในแปลงปลูกค่ะ สาม การใช้ปุ๋ยพืชสด คือการไถกลบส่วนต่างๆของพืชที่ยังสดอยู่ลงในดิน เพื่อให้ย่อยสลายจนเป็นปุ๋ย ส่วนใหญ่จะใช้พืชวงถั่ว โดยไถกลบระยะออกดอก เพราะให้ธาตุไนโตรเจนสูงและย่อยสลายง่ายค่ะ สี่ การไถกลบเศษวัสดุเหลือใช้ หรือใช้เป็นวัสดุคลุมดิน เช่น ฟางข้าว หรือตอซัง เมื่อย่อยสลายจะช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้แก่ดิน ห้า การใช้พืชคลุมดิน นิยมใช้พืชวงถั่ว เนื่องจากพืชวงถั่วสามารถตรึงไนโตรเจนจากอากาศได้ จึงช่วยเพิ่มอาเพิ่มธาตุอาหารในดินนะคะ นอกจากนี้นะคะ พืชวงถั่วเติบโตเร็ว คลุมดินได้หนาแน่น จึงสามารถป้องกันวัชพืช ลดการชะล้างหน้าดิน เก็บความชื้นไว้ในดินได้ดี และเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ดินค่ะ หก การปลูกพืชหมุนเวียน เป็นการปลูกพืชหลายชนิด หมุนเวียนในพื้นที่เดียวกัน ควรมีพืชวงถั่วร่วมด้วยนะคะ เพื่อเป็นการปรับปรุงบำรุงดินค่ะ ค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มวิจัยและพัฒนาการปรับปรุงบำรุงดิน กองวิจัยและพัฒนาการจัดการที่ดินนะคะ ค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ การปรับปรุงบำรุงดินพื้นที่ปลูกข้าวไม่ยากอย่างที่คิด ดินเหนียวเป็นดินค่อนข้างอุดมสมบูรณ์กว่าดินชนิดอื่นๆ หลังเกี่ยวข้าวควรไถกลบตอซังขณะที่ดินมีความชื้นเหมาะสม การปรับปรุงดินโดยการหว่านพืชปุ๋ยสดก่อนปลูกข้าว แล้วไถกลบระยะออกดอก เนื่องจากมีธาตุอาหารสูงสุดนะคะ หรือใช้ร่วมกับน้ำหมักชีวภาพ และปุ๋ยเคมีตามค่าวิเคราะห์ดิน สำหรับในดินเปรี้ยว การใส่วัสดุปูนจะทำให้สภาพดินเหมาะสมต่อการปลูกเพิ่มขึ้นค่ะ ดินร่วนและดินทรายเป็นเนื้อดินหยาบ ความอุดมสมบูรณ์และอินทรีย์วัตถุต่ำกว่าดินเหนียว แนะนำให้ปรับปรุงดินด้วยการปลูกพืชปุ๋ยสดแล้วไถกลบในช่วงที่ออกดอก เพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุและทำให้ดินอุ้มน้ำได้ดีขึ้น ร่วมกับการใช้น้ำหมักชีวภาพและปุ๋ยเคมีตามค่าวิเคราะห์ดินค่ะ วิธีการปรับปรุงดินในพื้นที่ปลูกข้าวทำได้ไม่ยากนะคะ หนึ่ง การไถกลบตอซังข้าวนะคะ ไถกลบตอซังข้าวหลังเก็บเกี่ยวข้าวในขณะที่ดินมีความชื้นนะคะ ปล่อยย่อยสลายในดิน ก็จะได้อินทรีย์วัตถุและธาตุอาหารพืช แล้วจึงปลูกข้าวตามที่ต้องการค่ะ สอง นะคะ ใช้ปุ๋ยพืชสดในนาข้าว คือหว่านปอเทืองแล้วก่อนปลูกข้าวนะคะ อัตรา ห้า กิโลกรัมต่อไร่ แล้วไถกลบระยะออกดอกค่ะ ปล่อยย่อยสลายประมาณ สิบถึงสิบห้า วันจึงปลูกข้าวนะคะ ดินเค็มใช้สโหนแอฟริกันและเพราะทนสภาพดินเค็มได้ดีนะคะ อัตรา ห้า กิโลกรัมต่อไร่ เนื่องจากเมล็ดสโหนแอฟริกันมีเปลือกหุ้มแข็งและหนา ก่อนปลูกต้องนำไปแช่ในน้ำเดือดหนึ่งนาที แล้วนำมาผ่านน้ำเย็นจะทำให้เมล็ดงอกพร้อมกัน เป็นการกำจัดปัญหาเมล็ดที่งอกช้า ซึ่งจะกลายเป็นวัชพืชในนาค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นภาพการไถกลบพืชปุ๋ยสดนะคะ ค่ะ สาม การใช้น้ำหมักชีวภาพในนาข้าวใช้สองครั้ง ครั้งที่หนึ่งคือช่วงเตรียมดิน ใช้หมักฟางในนาข้าว โดยการฉีดพ่นหรือรดลงดินระหว่างเตรียมดิน หรือก่อนไถกลบตอซังอัตรา ห้า กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ ครั้งที่สองนะคะ ช่วงข้าวเติบโต เมื่อข้าวอายุ สามสิบ ห้าสิบ และ หกสิบ วัน โดยการเทน้ำหมักชีวภาพลงในนาข้าว อัตรา ห้า ลิตรต่อไร่ สี่ การใช้ปุ๋ยเคมีตามค่าวิเคราะห์ดิน หรือปุ๋ยรายแปลง กรณีเกษตรกรมีความพร้อมใช้เครื่องมือสื่อสารนะคะ ก็จะมีการติดตั้งดาวน์โหลดโปรแกรมลงบนโทรศัพท์มือถือ หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ ค้นหาคำว่าปุ๋ยรายแปลง หรือกรมพัฒนาที่ดิน แล้วติดตั้งโปรแกรมปุ๋ยรายแปลง เปิดโปรแกรมปุ๋ยรายแปลงนะคะ แล้วก็เลือกหัวข้อการจัดการดินและปุ๋ย เลือกสถานที่ปลูกพืช เลือกชุดดิน เลือกชนิดพืช เมื่อเลือกครบแล้วก็จะได้คำแนะนำการใช้ปุ๋ยที่เหมาะสม เช่น สูตรปุ๋ย อัตรา และวิธีการใส่ปุ๋ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น คิว อาร์ Code แอปนะคะ ที่โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะคะ ค่ะ ข้อที่ห้านะคะ การใช้วัสดุปรับปรุงดิน ปูนมาน ปูนขาว ปูนโดโลไมต์ นิยมใช้ในพื้นที่ดินเปรี้ยว ใส่ช่วงเตรียมดินก่อนปลูกข้าว หว่านให้ทั่วนา ไถคลุกเคล้ากับดิน หมักไว้อย่างน้อย เจ็ด วัน ในสภาพดินชื้นนะคะ เพื่อให้ปูนออกฤทธิ์ ทำให้ความเป็นกรดของดินลดลง การใส่ปูนตามความต้องการของดินดังนี้ค่ะ ดินเปรี้ยวจัดรุนแรงน้อยมีค่าความเป็นกรดด่างประมาณ สี่จุดหก ถึง ห้า ใส่ปูนอัตรา ศูนย์จุดห้า ตันต่อไร่ ดินเปรี้ยวจัดรุนแรงปานกลาง มีค่าความเป็นกรดด่างประมาณ สี่ถึงสี่จุดสี่ ใส่ปูนอัตรา หนึ่ง ตันต่อไร่ ดินเปรี้ยวจัดรุนแรงมาก มีค่าความเป็นกรดด่างประมาณ สี่ ใส่ปูนอัตรา หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ตันต่อไร่ค่ะ ค่ะ ก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มวิจัยและพัฒนาการปรับปรุงบำรุงดิน กองวิจัยและพัฒนาการจัดการที่ดินนะคะ ค่ะ วันนี้ค่ะ แอดมินก็ขอจบการอ่านหนังสือเสียงเพียงแต่เท่านี้นะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณในการรับฟังรับชมจนจบค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อ อ่า เป็นกำลังใจให้แอดมินในการลงคลิปดีๆให้ได้ฟังต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ